หยกโพสต์แจง 5 ข้อยืนยันไม่ได้ดื้อแพ่งแต่สังคมไทยถึงเวลาเปลี่ยน จากกรณีที่หยกนักเรียนหญิงวัย 15 ปีเยาวชนนักเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งตกเป็นจำเลยในคดีหมู่ 112 ได้โพสต์ข้อความถูกไล่ออกจากโรงเรียน ซึ่งต่อมาทางโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ได้ออกแถลงชี้แจงประเด็นดังกล่าวถึง2ฉบับระบุว่าน้องหยกไม่มีสภาพการเป็นนักเรียน เนื่องจากการมอบตัวไม่เป็นไปตามเงื่อนไขในการมอบตัวตามประกาศการรับนักเรียน ปีการศึกษา 2566 ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดทางด้านน้องหยกได้โพสต์ข้อความ 5 ข้อเพื่อชี้แจงประเด็นดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่า 1. หนูไม่ได้เข้าเรียนตามเวลาที่ใจปรารถนา แต่ที่หนูเข้าห้องสายตอนนี้เพราะถูกกีดกันไม่ให้เข้าโรงเรียน มันยากลำบากมาก หนูเข้าคาบตามเวลาที่กำหนดตลอดคาบไหนออดดังแล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปทันที 2. หนูไม่ได้เลือกเรียนเฉพาะวิชาที่ชอบ แต่หนูเห็นว่าวิชาจริยธรรมเป็นวิชาที่ไม่มีประโยชน์ หนูคิดว่าสอนกันมาแบบนี้ก็ไม่มีใครเป็นคนดีขึ้น จากการต้องฟังว่าเราต้องเป็นคนดี 3. หนูไม่ได้ต่อต้านทุกกิจกรรมของโรงเรียน เหมือนกับในคุกบ้านปราณีเช่นกัน หนูไม่ท่องอาขยานก่อนกินข้าว แต่ถ้าต้องทำความสะอาดตรงกลางหนูก็ทำ เรื่องไหว้ครูต่างๆหนูเห็นว่าไม่มีประโยชน์กับเยาวชนและนักเรียน 4. การกระทำนี้ไม่ใช่หนูดื้อแพ่งโง่ๆแต่หนูคิดว่า สิ่งที่ทำอยู่ในโรงเรียนในประเทศคือเรื่องไม่ปกติ เด็กหลายคนก็คงอยากแต่งตัวประเวทเหมือนกันแหละ แต่อาจจะถูกพ่อแม่ไม่ให้สังคมไม่ให้ โครงสร้างที่กดทับถูกโรงเรียนกดทับ แล้วก็ไม่มีความสามารถที่จะเป็นเจ้าของร่างกายตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เริ่มมาตั้งแต่ในชั้นเป็นเด็กแล้วคุณจะคาดหวังว่าเราจะมีผู้ใหญ่ที่โตไปเป็นผู้พิพากษาหรือข้าราชการหรือคนมีตำแหน่งแล้วให้เขากล้าหาญที่จะหักคำสั่งของเจ้านายในเรื่องที่ไม่ถูกไม่ควรได้ยังไงกันคะ 5. สังคมไทยก็ต้องเปลี่ยนตอนนี้ถ้าไม่ใช่ตอนนี้แล้วจะเป็นตอนไหนคะ หนูพูดในฐานะที่ตัวเองเป็นเยาวชนเพราะเปลี่ยนเพื่อให้หนูได้อยู่ต่อให้เพื่อนๆทุกคนได้ไปต่อพร้อมกันการที่ผู้ใหญ่ชอบโลกแบบของผู้ใหญ่ก็คือเรื่องหนึ่งแล้วพวกหนูในฐานะเด็กมีถ้าอยากเปลี่ยนแปลงเราต้องทำยังไงการร้องขอดีๆ หลายสิบปีที่ผ่านก็ปรากฏชัดแล้วว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ในวันนี้สิ่งที่หนูทำไม่ได้เป็นเรื่องฆ่าคนตายเป็นการแสดงออกทางความคิดผ่านสัญญา การแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้ทำให้หนูเรียนไม่ได้สิ่งที่ทำให้เรียนไม่ได้คือโรงเรียนและบุคลากร เรื่องนี้เป็นบททดสอบของสังคมไทยทำให้เห็นว่าจะพิสูจน์อะไรอีก ถ้าตกลงแล้วสถานศึกษาหรือทัศนคติของสังคมไทยว่าจะยังไง จะใช้วิธีปัดตกเขี่ยทิ้งกลบฝังคนที่อยากได้ความเปลี่ยนแปลงใช่ไหม